สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Burger and Fight นะครับผมก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมผีเกมแรกของช่องเราเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากทุกคนรบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะนี่มันดึกแล้วฉันควรจะกลับบ้านมีกด W A S D ครับอ้าวอ้าว ยัง <laughs> ไม่ทำอะไรเลยกดคลิกซ้ายกระดิ่งโอเคแล้วก็หันเมาส์โอเคเล่นไม่ยากไปเดี๋ยวทุกคนเราซื้อเบอร์เกอร์เสร็จแล้วนะครับ เออเออเอาเอา ไอ้เหี้ยจักรยานกูล้มยังไม่ทำอะไรเลย โอเคเราต้องไปทางไหนออกน่าจะออกขวาหรือเปล่า เฮ้ยทำไมบรรยากาศมันแบบว่าวังเวงจังเลยวะ ทางก็มืดเปลี่ยวชิบหายร้านเบอร์เกอร์อะไรอยู่แถวนี้ Burger and Fight ภูมิใจนำเสนอ โอ้เสียงดังขอลดเสียงก่อนนะ เสียงดังมาก ผมเริ่มกลัวแล้ว แต่บรรยากาศมันก็ดีอยู่นะท้องฟ้าเลยสวยงาม ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยหรือเปล่า อย่าดูครึ่งจอนะทุกคนดูเต็มจอเพื่อนผมหน่อยนะ เอ๊ะ เฮ้ยมีรถผ่านวะ เฮ้ยลุงอย่างน้อยก็ยังมีคนผ่านนะ คงไม่มีอะไรหรอกใช่ไหมแต่ทางข้างหน้ามืดมาก เออเออ จักรยานใครมาอยู่ตรงนี้วะ จักรยานล้มด้วยจักรยานเหมือนเราปะเนี่ยอืมไม่มีอะไรหรอกมั้งคิดไปเองแหละ เฮ้ย เงียบจัง เออ เออเออเชื่อขนลุกนะ <laughs> ขนลุก เมื่อกี้ใครเอ่ยทำไม เอาเขาไปไหนหรอก เฮ้ยไอเชี่ย เอา นี่มันดึกแล้วฉันควรจะกลับบ้าน เอาเฮ้ยเรากลับมาที่เดิมว่ะ ที่ทุกคนผมขนลุกละ <laughs> ใครก็ได้ ช่วยด้วยทำไมเรากลับมาที่เดิม สงสัยเราจะคิดไปเองแหละไม่มีอะไรหรอก นะ เอ๊ะ ป้ายเปลี่ยนปะ อืมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรแต่น่าจะเกี่ยวกับโรงแรมหรือเปล่ามีเตียง วันนี้จะรีบกลับบ้านกับเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ แล้วมุมกล้องไปแล้วเนี่ยเอ๊ะ สวัสดีครับลุง สวัสดีครับลุง เอาเจอกันอีกแล้ว เอ้าทำไมลุงไม่ไปไหนอะ ลุง <laughs> เริ่มกลัวลุงแล้วเนี่ย โอ้ยจักรยานคันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมเออทำไมมันมีรอยเลือดวะเนี่ยแย่ละอย่าบอกนะว่านะคิดไปคิดไปเองแหละเออไม่มีอะไรหรอกเอออืมกูไปต่อดีไหมเนี่ยไม่อยากไปต่อแล้วอะตอนแรกที่มันข้ามมาเนี่ยไม่เห็นคนปั่นจักรยานทางรถไฟตรงนี้โอ้ยมืดอีกแล้วเอ้าเฮ้ยตัวหนังสือมันเบี้ยวกว่าเดิมเอ้ยเดี๋ยวนะร้านเบอร์เกอร์ไฟดับตอนแรกมันเปิดไฟเอาแล้วไงเอาแล้วกลับหลังก็ไม่ได้ให้ตายเถอะโอ้เยโอ้เยโอ้เยเออเอ๊ะตอนแรกมันมีหุ่นด้วยเหรอวะตอนแรกมันมีหุ่นเหรอฮะไม่เคยเห็นเลยอะบรรยากาศมันเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะไฟเนี่ยสว่างกว่านี้ได้ไหมไม่ไม่ไม่ใช้ไฟฉายจีนอะเอ้ยสวัสดีครับลุงเฮ้ยเฮ้ยลุงเฮ้ยทำไมลุงเอาหัวโขกอะลุงใครก็ได้ช่วยด้วยเออโอ้โหทำไมเลือดมันกองเบ้อเริ่มกว่าเดิมทำไมเลือดมันกองใหญ่กว่าเดิมแล้วมีรอยลากไปด้วยใช้ไฟฉายจีนได้ไหมเนี่ยมันจะได้สว่างสว่างเอ้ยเอ้ยรถรถไฟเชื่ออย่างน้อยก็ยังมีคนนะมีรถไฟผ่านเอ๊ะอย่าบอกนะว่ากูจะโดนตรงรถไฟสวัสดีครับฮัลโหลคนข้างบนเฮ้ยไอสัตว์ตกใจเออเออเดี๋ยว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 อย่าอย่าอย่าเข้ามาเฮ้ยอย่าเอาเฮ้ยไปไหนละเออเออเฮ้ยมึงเฮ้ยไปไปไปไอสัตว์ขนลุกรถไฟรถไฟมันเชื่ออะไรไม่ได้แล้วเว้ยข้างหลังด้วยเฮ้ยเฮ้ยมันดักทางเออขนลุกไม่ไหวเลยเฮ้ยอย่าเฮ้ยกูเห็นอยู่ทางซ้าย อย่าดูครึ่งจอนะดู ต้องดูเต็มว้า ไอ้สัตว์มันคาน เฮ้ย อุ้ยอย่า ผมผิดอะไรผมแค่มา ผมผมแค่มาซื้อเบอร์เกอร์ ไม่มีใครตามหลังมาใช่ไหม ว้า ผมผิดเลยผมแค่มาซื้อเบอร์เกอร์ผมแค่หิว อย่าทำร้ายกันเลย เอ้ยเอ้ย เอาชื่อต้องซื้อกลับหัว นี่มันดึกแล้วฉันก็จะกลับบ้าน โอ้ยสภาพร้านเน่ากว่าเดิมอีก ตายละไอ้เชี่ยกูต้องไปใช่ไหมเนี่ย ไปก็ไปโอ้ยตอนเมื่อกี้ยังหลอนอยู่เลย ยืนมองท้องฟ้า ไม่เป็นเช่นเคย เฮ้ยป้ายเปลี่ยน ตอนแรกเป็นรูปเตียงเนี่ย วนๆอะไรไม่รู้ว่า เอ้ยไอหุ่นหายหุ่นหาย หุ่นทางขวาหาย ไม่ชอบมาทากล แล้วกูก็ไม่ชอบด้วย แม่งเพลงบรรยากาศมันบิ้วจังเลยเนี่ย เฮ้ยลุงสวัสดีครับลุง เชี่ยลุงตายไปแล้ว ขนลุกขนลุก ขนลุกไม่ไหวแล้ว เฮ้ยจักรจักรยานมันไปไหน ฮัลโหล เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ยปั่นนำกู กูตกใจหมดเลยเฮ้ยเอ้ย เดี๋ยวมึง เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้กูลงจักรยานนะไอ้สัตว์ เออเดี๋ยวนะตอนแรกมันไม่มีถ้ำไม่ใช่หรอ หืม ตอนแรกมันไม่มี กูเข้าไปดีไหมเนี่ย ฮะ คงต้องเข้าไปเลยนะ โอ้ยเชี่ยทำไมเพลงมันเงียบวะ อย่านะ อย่าเด้อ เฮ้ยอะไรข้างๆเต็มไปหมดเลย อะไรข้างๆเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้กูตกใจไปแล้วรอบหนึ่งเฮ้ยไฟอะไรข้างๆนะ เออเฮ้ยเสียงรถเสียงรถ เสียงรถ เอ้ยอย่าบอกว่าอยู่หลังกูนะ <laughs> กูหันไปดีไหม หัน เฮ้ยลุง ลุงไอ้เหี้ย รถไม่ปาก what the fuck เฮ้ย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 ไปไปไปมึงปั่นเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ยอุ้ยมีหลุมด้วยโอ้ยเอ้ย หลบหลบต้องหลบ ซ้ายซ้าย ซ้าย ขวา เออเชียร์แล้วขวาขวา เชียร์แล้ว ซ้าย ขวาขวา หมดยัง ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย ขวา ไอ้ข้างหลังมันอยู่ปะเนี่ยว้าว ตามมาแล้วขวาขวา เฮ้ยเชียร์ตรงกลางตรงกลางเล็งดีๆเล็งดีๆเล็งดีๆอย่าหยอดเฮ้ยเพลงเงียบไปแล้ววะ เอ้าบรรยากาศกลับมาปกติ แต่กูไม่เชื่อปกติกับผีดิ เอ๊ะ เฮ้ย เอ้า วนกลับมาแล้ว อือหือ รอบนี้ตัวหนังสือมัน <laughs> หมายความว่ามันโกรธขึ้นสินะ เหี้ยกูไม่แดกได้แล้วมั้ยเนี่ยเบอร์เกอร์เนี่ยกูแค่หิว อย่าทำร้ายกันเลย แค่หิวอ่ะ ไปไปไปเมารถเฮ้ย อ้าว มันมีรูปถ้ำแบบนี้นี่หมายความว่ายังไงเนี่ยทำไมมันเปลี่ยนเป็นรูปถ้ำเอ่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้หุ่นนี้มาเฮ้ยมันมองตามด้วยนี่หว่าขนกูลุกอีกแล้ว เฮ้ย มึงจะไปไหน มึงกลับมานี่เลยมึงกลับมานี่มึงมาคุยกับกูมาฮะมึงหลอกกูกูตกใจหมดเลยเนี่ย มันไปไหนแล้ววะเชฟหายแล้ว ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน ฉันจะตามแกไปทุกที่ หนีไปไหนไม่รอดหรอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมันโค้งแบบโค้งยาวเลยเนี่ย เฮ้ย เชี่ย นี่สินะที่มันบอก มันเข้าถ้ำ โอ้ยเพลงเงียบด้วย เฮ้ย เสียงเสียงเสียงอะไร เออโว้วโว้วข้างหน้ามันมืด โว้ว โว้ว โอ้จักรยาน โอ้โว้ว ไม่ไปเลยแล้วไหมเนี่ย เฮีย กูกลัว อย่าทำร้ายกันเลยกูแค่หิว เฮ้ย เฮ้ย มึง เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย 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 โอ้โห มาเป็นตัวตัวเริ่มตัวเริ่มเทิม ไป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  อุ้ยอุ้ยสั่นสั่นเฮ้ยชิบตามมาเร็วไปดิครับอุ้ยมันเร็วขึ้นเรื่อยๆอ่ะเฮ้ย เฮ้ยไปเร็ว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 ดิ เร็วเร็วว้ายชิบมีอุปสรรคมีผีด้วยอุ้ยมึงอย่าชนกูดิเฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ย ซ้ายซ้าย ซ้าย เสียงกูไปหมดแล้ว โอ้ยอย่าอย่ามันเบียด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 โอ้ยขวาขวา พูดไม่เป็นคำแล้ว โอ้ยมึง นอกจากมันจะไล่กูแล้วยังมีผีส่งมึงยังส่งผีปั่นจักรยานอีกเหรอเนี่ย ฮะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอุ้ยมันเบียดมันเบียดอุ้ยหลบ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 ซ้าย เอ้ย เฮ้ยเอ้ยอะไรอะทางออกเหรอ จริงปะเนี่ย โอ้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  มือ โว้ว ขวาขวา โอ้ยเชี่ยทำไมมันแคบลงเรื่อยๆ ขอร้องข้างหลังมีไหมไม่มีใคร เฮ้ยไม่มีใครก็แย่แล้วไอ้สัตว์ลุง อ้าอย่าอย่าจับ อย่า เรียบร้อยกูโดนแดก อ้าว not yet ยังไม่ใช่ตอนนี้อ้าว ยังไม่ปล่อยกูไปอีกเหรอ โอเคกูยังหนีไม่รอดสินะ คงต้องหนีใหม่ เฮ้ยหน้ามึงหลอนจริงๆ ไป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  ปั่นเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ยดูมันหนักเบอร์เกอร์วะเนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขวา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  เฮ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดได้ไหมฮะอย่าเบียดได้ไหม ไอ้เชี่ยมันมีนอกจากจะมีไอ้ผีนี้ยังมีผีลุงอีกนะเนี่ย ขวาปึ๊บปึ๊บหลบกูหลบกูซิกแซก เฮ้ยมึงชนกูทำไมเนี่ยฮะกูเริ่มโมโหละ กูเริ่มมีน้ำโมโหซ้ายซ้าย โอ้ พวกนี้ก็ขยันมาชนกูจริงๆเฮ้ยพวกมันหยุดอ่ะเอาพวกมันพวกมันหยุด โอ้โหไปไปไป พยายามตรงกลางพยายามตรงกลางไม่ใช่ผีผีลุง ซ้ายซ้ายซ้ายเลี้ยวซ้ายหน่อย ขวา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  ขวาขวาพยายามตรงกลาง ขวาขวา ผีลุงมา กูไม่กลับไปมองกูไม่หันกลับไปมองกูไม่หันกลับไปมองกูหันกลับไปมองมันมองเอง ลุงยา ผมอุตส่าห์ทักทายลุงดีๆนะตอนแรกลุงยา ตรงกลางตรงกลางเลี้ยวซ้ายซ้ายซ้ายขวาหน่อยโอ้ยทางมันก็ มืดไปหมด เฮ้ยอย่าจับอย่าจับ <laughs> ขวาขวา เฮ้ยอย่า เมื่อไหร่มันจะถึงทางออกวะเนี่ยถึงหรือยังพอได้แล้ว เฮ้ยลุง <laughs> แล้วมึงมาข้างหน้ากูทำไมวะเนี่ยอ้าวกูกลับมาแล้วตอนนี้บรรยากาศร้านเป็นสีแดง โลกเป็นสีแดงไปหมด กูต้องไปต่อสินะนี่ก็คงยังไม่ปล่อยกูไปใช่ไหมเนี่ย กูแค่อยากกินเบอร์เกอร์ นี่มันสายมากเอ้ยนี่มันดึกมาก เออเฮ้ยทางเปลี่ยนวะทางไม่เหมือนเดิม เว้ย เฮ้ยเฮ้ยกูตายแล้วเหรอ เฮ้ย ทำไมมียมยมทูต ไปไหนเนี่ยตามกูไปเหรอ โหแล้วตัวกูก็ปั่นชิวเหลือเกิน เอ้ยเดี๋ยวนะ มีทางออกข้างหน้าว่าแต่มันเชื่อได้ไหมเนี่ยเอ้ยเอ้า กูยังไม่ได้ออกเลย เอ้า นั่นไงกูโดน <laughs> มึงมึงหลอกกู เฮ้ยไอ้เชื่อมันเฮ้ย ปิดหัวเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ enough เอ้า เฮ้ย เอ้า you do not belong เฮ้ยอะไรวะ ไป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 วิ่ง นี่กูโดนหลอยไปเนี่ย เอ้า เราอยู่บนรถเหรอ ทำไมเราตัดมาอยู่บนรถวะ เออ โอ้โอ้ อันนี้เราเป็นลุงเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะ อ้าว อ้าว นั่นไง จะบอกนะว่าเราเป็นลุงแล้วเราออกมาซื้อเบอร์เกอร์แล้วเราก็ไปชนคนเข้าให้ เชื่อกูว่าใช่เลยโอ้จบแล้วโอเคคือเดี๋ยวผมจะสรุปเรื่องราวให้นะครับตอนนี้มันเฉลยตอนท้ายเนี่ยผมว่าเราเนี่ยน่าจะออกมาซื้อเบอร์เกอร์แล้วเราก็เผลอประสบอุบัติเหตุไปชนคนขี่จักรยานเข้าแล้วเราก็หลอนไปเลยครับ นั่นเหตุการณ์สุดท้ายนะที่ผมคิดอย่างนี้นะประมาณนี้นะแต่ถ้าไม่ใช่ทุกคนก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองเล่นนะเกมเนี่ยสามารถเล่นได้บนเว็บเลยนะครับเป็นเกมฟรีด้วยนะที่สำคัญวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งครั้งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม
It hits me like a tidal wave. Every time you say my name. It hits me like a tidal wave. It hits me like a tidal wave. A tidal wave. Tidal wave.